เรื่องนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบ.ตร.ท่านได้มีการแถลงข่าวกรณีตำรวจกองบังคับการปราบปรามได้รับมอบตัวนายแมทธิวดูปรีอายุ 38 ปีสัญชาติแคนาดาเป็นผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมชาวอินเดียในจังหวัดภูเก็ตครับเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 หลังจากถูกทางการแคนาดาจับกุมตัวและก็ตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของตำรวจสากลหรือหมายแดงเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีในประเทศไทย สำหรับคดีนี้ตำรวจภูธรภาค 8 และตำรวจสอบสวนกลางสืบสวนจนพบว่าผู้ต้องหามี 2 คนหลังจากก่อเหตุได้หลบหนีออกนอกประเทศในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 คือก่อเหตุยิงวันที่ 4 กุมภาแล้วก็หลบหนีวันที่ 6 กุมภาคือหลังจากก่อเหตุเนี่ยสักประมาณ 2 วันเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ปลายทางเนี่ยหลบหนีไปที่ประเทศแคนาดาก็คือประเทศต้นทางของผู้ก่อเหตุเลยนะครับ จากการตรวจสอบประวัติก็พบว่าผู้ต้องหาเป็นกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติค้ายาเสพติดมีการปล้นเครื่องเพชรในดูไบด้วยและยังเป็นมาเฟียในแคนาดาครับโดยตำรวจไทยได้มีการประสานกับตำรวจสากลให้ติดตามจับกุมตัวจนสามารถออกหมายจับได้และทางการแคนาดาจับได้เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 ถือว่าจับได้เร็วพอสมควรครับและจากการประสานงานทั้งตำรวจและสำนักงานอัยการสูงสุดจึงสามารถส่งผู้ร้ายข้ามแดนมาดำเนินคดีในประเทศไทยได้โดยใช้เครื่องบินของกองทัพอากาศเดินทางไปรับจากแคนาดาและกลับมายังประเทศไทยนะครับเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองหลังจากนั้นนำตัวส่งดำเนินคดีที่กองปราบปรามซึ่งได้รับโอนคดีมาจากจังหวัดภูเก็ตเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ นอกจากนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ยังเปิดเผยอีกนะครับว่าผู้ต้องหารายนี้เป็นผู้ต้องหาคนสำคัญระดับโลกที่เข้ามาก่อเหตุในบ้านเราโดยการเข้ามาก่อเหตุก็พบว่านะครับมาหาอาวุธในประเทศไทยและก็มีวิธีการพรางตัวก่อเหตุทำได้อย่างดีเลยทีเดียวแต่ก็มีหลักฐานที่ทำให้สามารถแกะรอยได้จนขอศาลออกหมายจับผู้ต้องหาซึ่งก็มีการตรวจสอบประวัติพบว่าก่อเหตุมาหลายอย่างจนไม่มีเครื่องบินพาณิชย์ยอมรับตัวส่งกลับมาที่ประเทศไทยนั่นเองครับ ขณะที่กองทัพอากาศระบุนะครับว่าภารกิจในครั้งนี้ใช้เวลาเดินทางไปกลับ 15 ชั่วโมงแล้วก็มีการวางแผนควบคุมตัวอย่างละเอียดรวมทั้งการขอบินผ่านข้ามประเทศ 6 ประเทศยอมรับนะครับว่ามีความเสี่ยงในการปฏิบัติภารกิจตั้งแต่การรับตัวผู้ต้องหาจากประเทศแคนาดาจนกลับมาถึงประเทศไทยของเรานั่นเองครับ 15 ชั่วโมงก็ถือว่ายาวนานพอสมควร
ใช่ค่ะ
นี่นะครับคือไม่มีเครื่องบินพาณิชย์สายการบินไหน
อืม
ยอมให้ขึ้นเครื่องเลย ก็เลยทำให้นะครับต้องนำเครื่องบินจากกองทัพอากาศของไทยเนี่ยไปรับตัวผู้ต้องหาระดับโลกรายนี้มานั่นเองครับ สำหรับเงื่อนไขที่ได้มีการตกลงกับทางการแคนาดานะครับตามพระราชบัญญัติส่งผู้ร้ายข้ามแดนปี 2561 มาตรา 29 กำหนดให้รัฐบาลไทยสามารถเจรจากับประเทศที่ส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนมาดำเนินคดีในประเทศไทยให้ไม่ต้องรับโทษประหารชีวิตเนื่องจากเป็นสิทธินอกราชอาณาจักรเพื่อให้สามารถนำตัวมาดำเนินคดีได้เพราะว่าที่ผ่านมาเมื่อมีการจับตัวผู้ต้องหาคนสำคัญได้ในต่างประเทศจะไม่ได้รับการส่งตัวเนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหาจะได้รับโทษประหารชีวิตจึงมีการแก้ไขกฎหมายให้สามารถนำตัวมาดำเนินคดีได้ครับ
สืบเนื่องจากวันที่ 4 กุมภานะครับที่ มีเหตุเกิดที่ภูเก็ตนะครับซึ่ง มีผู้เสียชีวิตชาวต่างชาติซึ่งต่อมาทราบว่าเป็น ถือว่าพฤติการก็คือเป็นมาเฟียข้ามชาตินะครับถูก ยิงนะครับซึ่ง ในภายในไม่กี่วันนะครับทางตำรวจนะครับซึ่งณตอนนั้นคือท่านผบ.สุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะครับได้สั่งการให้กองบัญชาการสอบสวนกลาง กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 8นะครับ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้สืบสวนสอบสวนจนทราบตัวคนร้ายจำนวน2คนนะครับซึ่ง ในช่วงที่ทราบตัวคนร้ายปรากฏว่าคนร้ายได้หลบหนีออกไปต่างประเทศนะครับซึ่งเราก็ได้มีการเข้าสู่กระบวนการ ออกหมายแดงแล้วก็ใช้กระบวนการของ